ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนเด้อครับมื้อนี้ทีมงานป๋าจอนได้มา ส่งสการพ่อใหญ่สุทัศน์เพชรนิลนะครับเด้อ อยู่ที่เมมลุของตำบลบึงกระจับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับเพิ่นได้ส่วนชีวิต
เอากราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันทุกคนเถิดเจ้าค่ะ
นะครับนี่อยู่บนเมรุนะครับเด้อให้พี่น้องนี่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ใน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นี่นะครับเด้ อหลายๆนะครับนี่
ภะคะวา
ผู้ที่สวนเสียชีวิตไปนะครับ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ด้วยอายุของคุณก็คือพ่อใหญ่ทัดเพชรดินชะตะพศสอง
สวากขา
สี่
โต
แปดสองนะครับมรณะสิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ด้วยอายุ
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา
แปดสิบสองปีนะครับเด้อ
สุปฏิปันโน
คือก็ ได้มาส่งตะการก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ได้มาร่วมงานนะครับเด้อ
ภะคะวะโต สาวก สังโฆ สังฆังนะ
ครับนี่ก็ ผมสิถ่ายในบริเวณงาน อ่าฌาปนกิจศพของพ่อใหญ่ พ่อใหญ่สุทัศน์เพชรนิลนะครับเด้อนี่บริเวณงานครับตอนนี้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านกำลัง สีมาประจำหลายนะครับเนาะในพี่น้องชาวตำบลบึงกระจับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับทุกผู้ทุกคนนะครับบริเวณงาน อันนี้ท่านพ่อโฆษกนะครับเด้อพ่อใหญ่ศิลป์ เนาะครับเนาะก็คงสิเข้าใจตรงกัน นะครับนะ นี่ลูกหลานเพิ่นกำลังเดินไปนะครับ อืม อืม อืม
<laughs>
นี่อันนี้ดูตำหนักนี่พุทธยกแสง นี่หลวงพี่เพิ่นบวชจูงนะครับเด้อ อาจารย์มนตรี
รอบ่เฮ้ย
อาจารย์มนตรี นายกสมัยสอนสุรินทร์แล้วก็ผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ท่านกำนัน ตรงนั้นเป็นผู้ใหญ่ขำนะครับนะขอขอบใจนะครับ นี่นะครับบริเวณงานนะครับเนาะ ทรงสการของพ่อใหญ่สุทัศน์เพชรนิลนะครับเนาะ นี่นายก การสาแสง อืมตอนนี้ครับเรียนเชิญแขก เป็นทอด บางสกุลเนาะครับเนาะ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับนี่เป็นอาจารย์ลิมนะครับเป็นลูกชายนะครับ
โอ้
เป็น
ยูทูบเบอร์ตัวเนี่ย
ยูทูบยูทูบเบอร์ ครับถ่ายไว้นะครับเนาะเพื่อเป็นลูกหลานใส่เบิ้ง พิมพ์เข้าไปเด้อครับเด้อ
ซื้อว่าอย่างล่ะ
ป๋าจอนถุนนอกครับ ใน YouTube ช่อง YouTube ป๋าจอนถุนนอกสิเห็นรถดอกแม่นว่าอาจารย์ลิม
นานานาคืออัน เสียงคืออันพ่อใหญ่อันนั้นนะอันนี้ยังก็ล่ะ จอนนี่มือปราบ
เออเดี๋ยวกระดังขึ้นเขาดอก บ่บ่บ่สดบ่สดเป็นเป็นชิปเป็นชิป
เดี๋ยวเพิ่นนั่นรีบเยอะถวายอัน
อืม
ถวายหยัง
เดี๋ยวนั่งเลยนะครับปวดขาหลาย
เออนั่งนั่งนั่ง
อืม นี่หนูครีมนะอืม
ระเบียงบัว แล้วก็อีไม่ ปวดขาหลาย
นั่งรอก่อน
นั่งชะลอก่อน ไปขาดียืน
ครับ อันนี้เป็น ยายของ ยาย ยายเด้อครับเด้อ อืมผมกำลังคุยกับ ท่านรองนายกแดงอยู่ครับ ครับ เนี่ยลูกหลานเขาเจ้ากำลังเตรียมของชำร่วยไว้ให้ แขก นะครับเนาะ อ่าสวัสดีครับน้องคนสวย สวัสดีครับคุณยายหาเก้าอี้ให้ยายนั่งหน่อยนี่คือยายใหญ่เด้อครับเด้อยายใหญ่เชิญนั่งนั่งนั่ง
พอแล้วยางออกไปบ่พอแล้วสิยางออกไปครับเรายางออกไปก่อนหรือยางออกไปก่อน
อืม รอ
ยางไป
นี่อดีตร่องกว้าง
เยี่ยมเลย
อืม
หาเก้าอี้ไปวางไว้ตรงนู้นนะจ๊ะ
อืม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 
อันอันนี้ไว้จะทอดค่ะ
นะครับ
เออ เอามาซ้อมมาดิก่อนจะได้ปะ
เบิ่งนะครับเด้อ นี่ตัวลูกนี่หลาน
ซองขาว
นี่ครับมีแตลูกตะหลานทั้งลูกสะใภ้ครับดูเอาครับ แต่อาจจะไม่แจ่มหน่อยนะครับเนื่องจากว่าปิดดังปิดจมูกโรคพยาธิไโควิด นะครับเปิดดูนะครับในช่อง YouTube ของป๋าจอนนะครับเด้อป๋าจอนถุนนอกพิมพ์เข้าไปเห็นหน้าเห็นตาพวกเจ้านี่แหละทั้งหลาย
เรารับไหนก็ได้หรอเนาะ
อืม
หาหา
ในวันนี้ผมได้รับฉันทานุมัติจากทางเจ้าภาพ ให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในงานฌาปนกิจศพ พ่อทัดเพชรนิลผู้วายชน ที่ฌาปนสถานแห่งนี้ โดยจะมีกำหนดการต่างๆดังต่อไปนี้ จะมีพิธีมอบเงินฌาปนกิจหมู่บ้านหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้า ในส่วนของเจ้าภาพก็จะมอบเงิน บำรุงวัด สนับสนุนโรงเรียนบึงกระจับ
อันนี้บริเวณงานนะครับ
โรงเรียนเมืองศรีเทพ
ส่งสการ ของพ่อใหญ่ทัด
โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบึงกระจับ และ สนับสนุนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบึงกระจับ จากนั้นก็จะเป็นพิธีทอดผ้า บังสกุลซึ่งในวันนี้นะครับทางเจ้าภาพได้จัดไว้ทั้งหมด สิบชุด ลำดับแรกครับจะเป็นพิธีมอบเงินฌาปนกิจหมู่บ้านของหมู่ที่สี่และหมู่ที่ห้าเรียนเชิญครับ
ตอนนี้กำลังมอบเงินให้ท่านผู้ใหญ่สมหมายนะครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นทางเจ้าภาพ
แล้วก็ ลูกเจ้าภาพ
มอบเงินบำรุงวัดบึงกระจับครับ ขอเชิญมัคคนายกหนึ่งท่านครับ
นี่เป็นท่านพ่อทายกแหล่สุปสารนะครับ แล้วก็นายสุภาพเพชรนินซึ่งเป็นลูกชายของเจ้าภาพนะ
ครับลำดับต่อไปครับจะเป็นพิธีมอบเงิน เพื่อสนับสนุนนะครับโรงเรียนเมือง
นี่เป็นลูกสาวของทางเจ้าภาพนะครับ ได้มอบเงินนะครับบำรุง
ครับลำดับต่อไปครับจะเป็นพิธีมอบเงิน
นี่คือท่านอาจารย์สงกรานต์ศรีเมือง และก็ท่านอาจารย์ลิ้มนะครับ ได้มอบเงินให้โรงเรียนบึงกระจับนะครับเนาะ โอเค ขอบคุณมาก
ลำดับต่อไปครับ ครับสุดท้าย
นี่คือผู้ใหญ่ขำหมู่ที่สี่นะครับ แล้วก็ หนูชีมนะครับ เป็นลูกสาวเจ้าภาพผู้ที่วายชนนะครับ
พิจารณาผ้าครับกราบนิมนต์ครับ กึ่งพวยนอกจากฉะเชิงเทราครับเรียนเชิญทั้งสองท่านขึ้นทอดผ้าครับ กราบนิมนต์พระเจ้าสองรูปครับขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าครับขอกราบนิมนต์ครับ รูปครับขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าครับกราบนิมนต์ครับ
นี่คือท่านอดีตกำนัน น้อยหรือว่ากำนันประสิทธิ์สุบินแล้วก็ท่านอดีตนายกพานสาเสนนะครับ ได้คืนทอดผ้า
ไว้ณที่นี้เป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปครับ เป็นการทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่หกนะครับ สำหรับชุดนี้ครับทางเจ้าภาพเพื่อนนิยมศิลป์เดินทางมาถึงหรือยังครับ
อันนั้นคนหนึ่งเป็นทหารอีกคนหนึ่งเป็นตำรวจนะครับ หลานผู้วายชนคือผู้ใหญ่ทัดนะครับ
ไทยจันทบุรีไว้ณที่นี้เป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปครับจะเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่เจ็ดนะครับสำหรับชุดนี้ครับทางเจ้าภาพได้เรียนเชิญ สองรูปขึ้นพิจารณาผ้าครับกราบนิมนต์ครับ
ครับ
ครับสำหรับชุดนี้ครับทางเจ้าภาพได้เรียนเชิญ กำนันตำบลบึงกระจับนะครับกำนันสิงห์สอนตรินอีกท่านหนึ่งครับ ครับก่อนที่จะถึงพิธีทอดผ้าไตรมหาบังสุกุลนั้น
นี่คือนายกองค์การวรมน
ผมใคร่ที่จะขอนำเรียนประวัติของผู้วายชน
นายสมัยสอนสุรินทร์และก็กำนันสิงห์สอนสุรินทร์นะครับ
โดยพอสังเขป ดังนี้ ตลาดประดู่ ตำบลชีวานอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรของพ่อเคนแม่สิ่งเพชรนิน มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกันทั้งหมด เก้าคนดังนี้ หนึ่ง แม่สมศรีแคนดา ยังมีชีวิตอยู่ สองแม่ดีเขยกลางเสียชีวิตไปแล้ว สามแม่แบะอ่อนเงิน ยังมีชีวิตอยู่ สี่ พ่อแบน เพชรนินเสียชีวิตแล้ว ห้าแม่แท่นพิมพ์อุบล เสียชีวิตแล้ว หกพ่อทัดเพชรนิน ผู้วายชน เจ็ด นาวาอากาศเอกกฤษชัยเพชรนิน เสียชีวิตแล้ว แปดแม่เปลืองเพชรนิน ยังมีชีวิตอยู่และเก้า พ่อเฉลิมเพชรก็ยังมีชีวิตอยู่ ชีวิตวัยเด็กเมื่ออายุครบเกณฑ์พ่อทัดเพชรนินได้เข้าเรียนหนังสือที่โรงเรียน วัดบ้านตลาดประดู่ ในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ตามภาคบังคับในสมัยนั้น จากนั้นก็ได้ออกมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ประกอบอาชีพ เกษตรกรรม ที่วัดดอนยาวน้อย เมื่อปีพศสองพันห้าร้อย พ่อทัด ก็ได้ติดตามพี่เขยและพี่สาว นิรันดร
นี่คือร่างอันไร้วิญญาณของพ่อ
ท่านที่เคารพครับก่อนที่จะถึงพิธีทอดผ้าไตรมหาบังสุกุลและพระราชเพลิงนั้น
ของพ่อ ทัด เพชรนินนะครับนะ นี่เป็นครั้งสุดท้ายของชีวิต
ผมใคร่จะขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพได้โปรดลุกขึ้นยืน
ทีมงานป๋าจรได้มาถ่ายทำ หาเก็บไว้
เพื่อเป็นการไว้อาลัยต่อดวงวิญญาณของผู้วายชน
เป็นที่ระลึกไว้ให้ลูกให้หลานได้ดู นะครับเนาะเป็น
ส่งดวงวิญญาณของท่านไปสู่สัมปรายภพ ท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
นี่คือ
ท่านถึงสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปในสัมปรายภพนั้นๆเออ
เป็น ครั้งสุดท้าย อืมอืมอืม ใช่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 
ครับลำดับแทนเจ้าวาดวัดบึงกระจับขึ้นเป็นองค์พิจารณาภาครับกราบนิมนต์ครับ
อันนี้ซึ่งเป็นผอนะครับอันนั้นเป็นลูกชายของพ่อใหญ่ทัดนะครับก็เป็นอาจารย์ลิม
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุจันติเตสังโวปสโมสุโข
ก็ต้องขอขอบคุณ
เพราะตอนนี้พระเดชพระคุณท่านกำลัง
ผอ. กิติศักดิ์พุ่มสุภานิชไว้ณที่เป็นอย่างสูงครับท่านผู้มีเกียรติครับในการขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะครับในวันนี้ครับ ท่านสุภาพบุรุษท่านชายครับบันไดด้านทิศเหนือ ส่วนท่านสุภาพสตรีบันไดด้านทิศใต้ขอความกรุณานะครับรักษาระยะสักนิดหนึ่งนะครับ ขอความกรุณานะครับ ยังไงก็ขอให้ ดูแลตนเองเป็นพิเศษด้วย เมื่อถึงคราวน้อยใครจะช่วยเราได้ ต่อให้เหาะขึ้นไปอยู่บนสุขสวรรค์ ก็จำพลาดลงมาจากวิมาน เพราะยมพบาลท่านไม่รับสินบน เมื่อถึงคราวตายแน่
ครับนี่คือลูกหลานของท่าน
ยาแก้ไม่มี ตายเป็นผี หนีกันไปไม่พ้น จะเป็นเจ้าพญาหรือมหาโจร ต้องทิ้งกายสกลสู่ยังเชิงตะกอน ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง
ไปบอกเพื่อนว่าไปกินข้าว
คงแต่บาปบุญอย่างเที่ยงแท้
เป็นลมไป
คือเงาติดตัวตรันตึงแน่นอยู่นาน
หน้าแดง
ตามแต่บาปบุญแล้วก่อเกื้อรักษา
โอ้ป๋า
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่มาร่วมพิธีในงาน
นี่คือ จ้าซึ่งเป็น
ฌาปนกิจศพพ่อทัดเพชรนิล
อยู่ดีมีแห้งได้ยายเด้อ
เป็นอย่างสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ
กินข้าวกินน้ำบ้านเด้อล่ะเด้อ
ครับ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 
ครับสำหรับท่านที่เดินทางมาจากทาง ไกล นะครับก่อนที่ท่านจะกลับบ้านครับเรียนเชิญท่านเจ้าภาพร่วมรับประทานอาหารก่อนนะครับ และเสร็จแล้วจึงค่อยเดินทางกลับขออวยพรให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพและปลอดภัย สำหรับสำหรับเย็นวันนี้
เอา นะครับนะวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อ
ที่บ้านเจ้าภาพก็จะมีพิธีสวดพระพุทธมนต์เย็น นะครับ
ทีมงานป๋าจอนก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกทุกคนที่เดินทาง
ขอขอบคุณย้อนหลังนะครับในขณะที่ทางเจ้าภาพ ได้จัดตั้งสวดพระพุทธบำเพ็ญกุศลศพ
กลับด้วยความปลอดภัยนะครับงานนี้คืองานของพ่อใหญ่ทัด
อยู่ที่บ้านเป็นเวลาสามคืน
เพชรนินนะครับได้อำลาพระจากกันขอให้พี่น้องจงเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับนะ
ได้รับแรงใจจากพ่อแม่พี่น้อง ชุมชนและสายญาติเป็นอย่างดียิ่ง
ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ โอเคโอเคสวัสดีครับ
ขอบพระคุณทุกๆ